เคยแต่งงานแล้วเขา ไป มาจากแต่
ไปเบิ่งได้ติเบิ่งคนจับบ่ลูก
เขา
แต่เฮาเฮาขอให้เบิ่งได้อยู่
ก็เบิ่งแต่รูปเก่า
ก็เบิ่งแต่รูปเก่า
ไม่ให้ถ่ายครับไม่ให้ถ่ายรูปไหนก็ไม่ให้ถ่าย
พอดีประสานนะ
จับ
อันมีหมู่เพิ่นบอกไหมจ้ะ
หมู่หมู่เพิ่นบ่ถึงจับ
ผมกับท่านมาแจ้งครับเพราะว่า
อืม
มีคนแจ้งคนหายไปแล้ว
พากันไปประเทศมาเลยบ่ไปบอดผู้นี้ก็ไปบอดผู้นี้ว่าซั่น บัดนี้
ก็มีแต่แจ้งไปพุ่นครับ
สถานทูตนี่
บ่ไปแจ้งอยู่
พอเขาแจ้งแล้วเขาได้ไปแจ้งใน ให้เขาตรวจสอบไปว่าว่าถูกจับจริงบ่
ครับ
เพียงแต่เขาฟังแต่คำเว้าซื่อ
จ้ะ
ครับ
ฟังแต่คำเว้าหมู่เพิ่น
วันนี้วันที่หกครับวันนี้ทาเขาวันนี้
เขามีอันหัวหน้าพาไปมีบอดพาไป
ๆว่ารับไปเลย
ยีเกียรติเป็นงานขาดหมู่มันโทรมาบอก
แจ้งสิบเจ็ดมารู้ว่าถูกจับนั้นก็ติดต่อมาได้ครับเลยทางทาง พ่อแม่ก็เลยร้อนใจว่าจะดำเนินการยังไงครับทาง
ครับมาอ่านปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามหาลูกสาวครับผม
ลูกสาวไปอยู่ไส
ก็ไปมาเลครับก็ ถูกจับแล้วก็ว่าปล่อยตัวออกมาแล้วแต่ว่าหัง ว่าท่านได้ข่าวข่าวจังสี่นะ มันเงียบไปเลยเห็นไหม
ที่เฮาฮู้คือลูกสาวไปจากเมืองไทยไปเมือง
ไป วัน ที่เจ็ดกุมภา เขาไปนะวันที่เจ็ดกุมภาครับผม
เป็นนั่นลักษณะใดครับ
ก็ที่ไปแบบอาจจะลักลอบกับเมืองก็ได้ครับถึง โดนจับครับแล้วก็ เขาก็ ตึก กักอยู่สามเดือนครับ แล้วก็ วันที่หก พฤษภานี่คือเขาได้ออกปล่อยตัวแล้ว แล้วเขาก็บอก โทรติดต่อมาหาพ่อกับแม่นี่ล่ะ ว่าถ้า ทางสถานทูตไทยทางปุ่นสิไปรับ ก็ได้ติดต่อมาทีเดียวแล้วก็ ตอนนี้มันก็เดือนหนึ่งแล้วครับ ยังบ่ทันเห็นลูกสาวกลับมาติดต่อก็บ่ได้ครับผม
ที่แรกที่หายตัวไปนี่เพิ่นหายจากยางตลาดหรือว่าหายจากกรุงเทพ
หายจากกรุงเทพครับผม
ไปกับไผครับ
ไปกับมีหมู่หาคนครับผม โดยเฉพาะหมู่กับ ผู้พ่อก็บ่รู้จักคือกันว่าหมู่เพิ่นก็เป็นผู้ใดแน่ครับ
ที่แรกเพิ่นไปเฮ็ดงานไสไปเรียนหนังสือจั่งใด
ไป อั่น เฮ็ดงานเสิร์ฟอาหารครับ อยู่เพชรบุรีตัดใหม่สามเจ็ดครับ
ก่อนจะไปมาเลเซียเพิ่นได้ส่งข่าวทางพ่อทางแม่รู้บ่
บ่ครับ พ่อแม่บ่รับทราบ มีแต่ว่าสิไปหาเฮ็ดงานจักคราว เพราะว่าช่วงโควิดก็มีพ่อแม่ก็รู้ส่ำนั้น คันรู้จักว่าสิไปจั่งซี้พ่อแม่ก็สิห้ามก็สิบ่ให้ไป เพราะว่าก็เป็นห่วงคือกันเนาะครับ มันก็บ่อยากให้ลูกไปทางประเทศอื่นจั่งซี้นะ ก็พอประเทศเราก็พอมีได้อยู่ แต่ว่าหั้นบ่รู้จักว่าลูกสิไป คันรู้ว่าสิไปต่างประเทศจั่งซี้ผมก็สิบอกก็สิบอกบ่ให้ไป
คือรู้ว่าลูกสาวถูกตม.จับ
ครับ ก็พวกหมู่ที่เคยทำงานนำกันเขาก็ส่งข่าวส่ง ไลน์ มาบอกครับผม พอรู้จักว่าเขาถูกจับก็บัดนี้ก็ติดต่อก็บ่ค่อยได้แล้วครับ เพราะว่าก็เขาก็รู้จักแค่ว่าไปมาเลแค่นั้นล่ะครับผม ผู้ใดรู้เบาะแสอันใดก็ส่งข่าวผมแหน่เด้อครับผม เพื่อนี้ก็ทุกข์ใจหลายเนาะ ก็ลูกก็หายไปทั้งคนติดต่ออันใดก็บ่ได้ อั่น พอได้โทรคุยกันมันก็สิดีขึ้นอยู่ จิตใจก็ได้ ตอนนี้ก็ทุกข์หลายครับผม
น้องน้ำก็เป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ่อส่งเงินมาให้เราใช้ตลอด
แม่นจ้ะ
สองปีนี้ที่ผ่านมากลับบ้านบ่อยบ่ครับ
ก็กลับบ่อยอยู่จ้ะ กลับ อั่น มาทุกปีมีงานเทศกาลหยังเพิ่นก็มาอยู่จ้ะ แต่ว่า อั่น ช่วงวันแม่วันหยังเพิ่นก็มาจ้ะ บัดนี้ อั่น ตอนวันกุมภาบ่ ติดต่อเพิ่นบ่ได้คือหกกุมภาจ้ะ เพิ่นก็ว่าแม่ อั่น เดี๋ยวน้ำสิกลับไปหาดอกคันโควิดเบิดเพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเสริมจมูก แม่ก็เลยว่ามาพักอยู่บ้านเป็นหยัง แม่ก็เข้าใจคิดว่าเพิ่นสิพักขึ้นมาพักอยู่บ้าน จั่งใดจั่งโทรบ่ติดแหล้ว ก็มันโทรติดต่อบ่ได้โดนตั้งแต่วันที่หกพู้นแม่กดโทรศัพท์นั่น สิคุยกับลูกมันคือเป็นจั่งซี้ว่าซั้นปกติ เขาสิคุยทุก อั่น เวลาโทรไปยามใดเขาก็สิรับโทรศัพท์แม่เพราะว่าลูกเฮ็ดงานอันนี้แม่ต้องโทรเช็กตลอดแม่นบ่ที่คือเขาข่าวนั่นล่ะแม่เป็นห่วงคือเขาข่าวลาลาเบลนั่นล่ะ
กลัวเรื่องอะไรกลัวเรื่องความปลอดภัย
จ้ะ ย้านลูกบ่ปลอดภัยก็ต้องโทรโทรเช็กตลอด บัดนี้มันโดนรู้สึกว่ามันสิโดนหลายก็ก็จักสิเฮ็ดวิธีใดก็เลยให้น้องอยู่กรุงเทพเพิ่นไปแจ้งความไว้ท่าน้องชายนั่นกับแจ้งมูลนิธิกระจกเงาบ่จ้ะ
โทรถามเพิ่นก็บ่คืบหน้า
บ่จ้ะมีแต่เพิ่นโทรมาถามว่าเป็นจั่งใด <laughs> เพิ่นก็บ่มีอันนั้นก็รอคำตอบจากตำรวจตำรวจก็บ่มีอันนั้นเพิ่นก็มีแต่รอจากแม่เพิ่นก็คอยถามว่าได้ข่าวลูกไปอันนี้หยังลูกไปจั่งซี้แหล้ว
แล้วซุมื้อนี้กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่
โอ๊ย มันก็กินบ่ได้แหล้วเนาะ
เครียดบ่
จ้ะมาขอความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจโนนสูงด้วยจ้ะ ตามหาลูกสาวจ้ะสุวนันท์ พงศิริจ้ะ